บรรยากาศ 4 โมง 4 โมงกับอีก 27 นาที 4 โมงเด้อบ่แม่น4 ทุ่ม ประมาณนี้ท้องฟ้าเปิดเด้เนี่ย ท้องฟ้าเปิด อย่าเพิ่งเวียนหัวเด้อ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะท่านผู้ชม เสียงธรรมชาติ เสียงรถ บรรยากาศหลังเลิกงานเนาะคนก็เริ่มกลับบ้าน เสียงรถไฟ เสียงนก เสียงเครื่องบิน มีทุกเสียง บรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอก บ้านนอกบ้านนอก โอ้ย ฮัลโหล <laughs> ยายเจ้าเข้าครัวไป เพิ่งฮอด เพิ่งเลิก เพิ่งถึง เข้าครัวยัง ขี้มูกแตกขี้มูกไหล เลิฟหนึ่ง เลิฟหนึ่งมาเอารางวัลใช่ไหม เฮ็ดหยังกิน ได้หยังกิน ได้อะไรกิน คือกันบ่4 โมง <laughs> ฝนตก ตกดีดี ตกทุกวันเลยอะ มาก่อนได้หน้า มาทีหลังได้อย่าง <laughs> อี โอ้ย Halloj! Vad åker då?
Va?
Maja?
Jag? Maja?
Ja.
Hon är hemma.
สวัสดีครับหน่อยเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ผู้บ่าวมากับผู้บ่าวไปไป
Har
อะ
Har du varit där?
Jag hämtar.
Hämta.
Ingen. Hämta på då.
Vad har du hämtat post?
Vadå, så det är så
Vadå?
Skolan.
Nej, jag var som kompis.
Aha, okej. Okay. <laughs> ยายค่อยไม่ได้อยู่บ้านนอกนะ บ้านค่อยเจริญ <laughs> มีรถ <laughs> มีรถ มีรถ มีรถสวนกันด้วย ไปละ เข้าบ้านแล้ว กินข้าวก่อน ได้ยังกิน ได้ยังกินย้ายเนี่ย อ๋อ Hej då ได้อะไรกิน